เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาร้านอาหารบ้านเทียนหอมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่นี่นะคะมีขายขนมและของฝากด้วยค่ะ บริเวณหน้าร้านนะคะ จัดตกแต่งได้อย่างสวยงามร่มรื่นเลยค่ะ ตุ๊กจะพาไปที่ศูนย์อาหารค่ะ ศูนย์อาหารที่นี่เป็นห้องแอร์ค่ะ บรรยากาศภายในศูนย์อาหารค่ะ เมนูอาหารที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย ขนมเค้กก็มีนะคะ
มีเบอร์ค่ะ เผื่อผ่านมาบอกว่าจะได้แวะได้
น่ากินอ่ะบินนี่ไปอ่ะ น่ากินอ่ะ ขายเหรอ
น่ากินจังเลยอ่ะ
เมนูนี้ข้าวต้มปลากระพง แปดสิบห้า บาทค่ะ อร่อยค่ะ เมนูนี้ข้าวซอยไก่ค่ะ ให้น่องไก่สองน่องจุกๆเลยค่ะ เมนูนี้ราคา เก้าสิบห้า บาทค่ะ ตุ๊กกินแล้วค่ะ อร่อยเลยค่ะ เมนูนี้สเต็กปลาทอดแอลมอนด์ค่ะ จานใหญ่มากค่ะ
ขออนุญาตถ่ายเค้กนะคะ
ที่นี่นะคะมีขายขนมเค้กและก็มีขนมหลากหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดผ่านไปจังหวัดอุตรดิตถ์แนะนำร้านนี้เลยค่ะ บรรยากาศบริเวณรอบๆร้านนะคะ จะตกแต่งได้อย่างสวยงามร่มรื่น และมีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เขาจะมีขายของฝากค่ะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าขนมค่ะ ได้รองเท้ามาสองคู่ค่ะ